เพราะว่าสัตว์ที่นำเข้ามาจากพม่านั้นปัญหาเรื่องปากเท้าเปื่อยปัญหา lumpy skin ที่เกิดขึ้นใน lumpy skin ในประเทศไทยมาจากพม่านะครับแต่เราห้ามตัวนี้เข้ามาแต่ว่าเราบอกว่า จุดแต่จุดหลักจริงๆเนี่ยเราเมื่อเราสกัดปุ๊บคือเพื่อจะลดปริมาณสัตว์นำเข้าในประเทศเพื่อให้ราคามันสูงขึ้นแต่ถ้าหากว่าเราอ้อมอ้างว่าเพื่อ
ครับ ครับ
ลดการนำเข้าก็คงจะเหตุผลไม่เพียงพอก็เลยอ้างว่าเรื่องโรคนะครับแล้วเราจะประกาศได้ทีสามเดือนสามเดือน
ครับ
เมื่อประกาศสามเดือนสามเดือนเราประกาศมาทั้งหมดหกครั้งแล้วเอ้ย หกสามห้าครั้งแล้ว
ห้าครั้ง
ห้าครั้งแล้ว
สิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือน
ครับ
ปัญหาเราบอกว่าโรคระบาด เมื่อเราประกาศแล้วปรากฏว่ามีเกิดโรคระบาดเมืองไทยนี่ก็คือข้ออ้างของพ่อค้าบอกว่าถ้าคุณห้ามไว้ให้นำเข้าเพราะว่าเพื่อจะโรคเลยไม่เกิดแต่เมื่อผมไม่เอาเข้าก็ยังเกิด เขาก็เลยเสนอว่าขอยกเลิกนะครับประชาชนนะครับเราห้ามนำเข้าเพื่อต้องการให้จำนวนในประเทศในบาสมดุลแต่ว่าผู้ประกอบการเจ็ดสิบสี่รายนะครับ นะสี่จังหวัดห้าจังหวัดเนี่ยประมาณเจ็ดสิบสี่รายนะเขาสูญเสียผลประโยชน์ผมก็พยายามบอกว่า คุณเจ็ดสิบสี่รายกับเราหนึ่งล้านสี่แสนราย นะที่เลี้ยงกันอยู่ขนาดนี้รัฐบาลจะเอาใคร นะครับจะเอาสามทีนี้ในเรื่องอย่างนี้นะครับผมอยากจะฝากพี่น้องชาววัวชาวควายทุกคนนะครับช่วยกันช่วยกันสนับสนุนถ้าท่านไม่เห็นด้วยว่าการนำเข้ามาถ้าปล่อยให้นำเข้ามามันจะเกิดผลประโยชน์ไอ้ผลเสียหายกับเราแต่ภาคนี้ตอนนี้ ภาคราชการโดยเฉพาะกรมปศุสัตว์โดนด่าอยู่ตลอดเวลานะครับเขาก็พยายามจะผลักดันตัวนี้เขาก็ไปวิ่งนักการเมืองแต่พวกเราเองแต่นะประชาชนถ้าเราไม่ช่วยกันมาออกเสียงนะครับแสดงความเห็นด้วยว่ามาตรการอย่างนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วให้ภาคราชการดำเนินการอย่างเดียวผมก็ว่ามันเหนื่อย
ครับ
นะเหนื่อยในการแก้ไขปัญหานี้ก็อยากจะที่นำข้อมูลมานำกับพวกเราเนี่ยก็ให้ช่วยกันสมาคมต่างๆจังหวัดต่างๆนะครับเสียงพี่น้องชาววัวชาวควายที่เลี้ยงอยู่ขณะนี้ช่วยช่วยกันสนับสนุนว่ามาตรการที่คิดว่าถ้าเราทำอย่างนี้มันถูกต้องช่วยกันสนับสนุนแต่ถ้าคิดว่าไม่ถูกต้องตอนนี้คือถ้าเราไม่ออกแสดงความคิดเห็นแสดงว่าไอ้ที่ทำนั้นไม่ถูกต้องเอกชนหกสิบเจ็ดสิบสี่รายก็กลายเป็นข้ออ้างนะ
ครับ
เข้ารอบห้าตัวสุดท้ายครับผม
ไอตัวสุดท้ายเลขอะไรครับเนี่ย
ครับหมายเลขแรกที่เข้ารอบนะครับ หมายเลขแปดครับผม
หมายเลขแปด
หมายเลขแปดนะคะ แสงเงินนะคะ ลูกพ่อเงินอุทัยจากร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดครับ
บ้านใกล้เรือนเคียง
อยู่ไหนฮะยกมือฮะอ่าอยู่นู่นครับ
หมายเลขถัดไปนะครับหมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่ค่ะ เจ้ากล้วยหอมนะคะ จากโคราชค่ะ
โคราชนี้ก็มา
กล้วยหอมมาช้าแต่ได้ไปต่อครับ
หมายเลขหกครับผม
หมายเลขหกนะคะ มันนี่ค่ะ จากชัยนาทค่ะ
อ๋อชัยนาทติดอีกแล้ว
หมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งค่ะ วันศุกร์ค่ะ จากหนองบัวลำพูค่ะ
และหมายเลขสุดท้ายที่เข้ารอบครับ หมายเลขสองครับผม
หมายเลขสองค่ะเพชรเหมือนฝันค่ะจากชัยนาทค่ะ
ห้าตัวสุดท้ายนะครับมีหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสี่หมายเลขหกและหมายเลขแปดครับ
ขอเสียง ขอเสียงปรบมือตัวที่ไม่ได้ไปต่อด้วยครับขอบคุณมากๆณวันนี้ผมกล้าประกาศเลยว่าถ้าไม่ตายด้วยเหตุอันควรผมอายุร้อยปีแน่นอน เพราะณวันนี้ห้าสิบห้าปียังไม่ป่วยสักโรค พี่น้องเชื่อไหมครับว่าอโลคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐที่สุด คนที่นอนใกล้ตายเท่านั้นถึงจะรู้คำพูดนี้ว่าศักดิ์สิทธิ์ แต่คนที่ยังเดินได้อยู่กินได้อยู่ไม่รู้หรอกครับพี่น้อง นะครับแล้วก็ผมกล้าบอกเลยครับว่าใครมีลูกมีหลานถ้าเลี้ยงควายลูกหลานไม่ดื้อแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ต้องให้เขาเลี้ยงควายนะไม่ใช่ชี้นิ้ว นะให้เขาเลี้ยงควายพาเขาเลี้ยงควายอ๋อเนี่ยไม่ต้องใช่ครับใช่ครับ
เชิญครับ
อ่ามาแสดงความรู้สึกครับบรรยากาศเป็นยังไงฐานะเป็นภาคประชาชนรู้สึกยังไงที่ทางอบจทางปศุสัตว์เขตปศุสัตว์จังหวัดจัดงานให้วันนี้
อีกท่าหนึ่งเมื่อกี้นี้เราจะเห็นว่าเราเรียกว่าท่า เรียงแถวตอนลึกหรือว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเรียงไปเลยที่หันตูดมาห้า
อันดับที่สองหรือรางวัลที่ห้าคือควายหมายเลขแปดครับ
ค่ะหมายเลขแปดนะคะแสงเงินนะคะ ลูกพ่อเงินอุทัยจากปทุมรัฐร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ด
รางวัลที่สี่หรือชมเชยอันดับที่หนึ่งคือควายหมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่ค่ะกล้วยหอมนะคะลูกพ่อกล้วยหนองบัวค่ะเมืองจังหวัดโคราชค่ะ
รางวัลที่สามนะครับ คือควายหมายเลขหนึ่งครับผม
หมายเลขหนึ่งนะคะวันศุกร์ค่ะ ลูกพ่อช้างอุดรนะคะอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
เหลือสองหมายเลขครับหมายเลขหกกับหมายเลขสองขยับเข้ามาข้างหน้านะครับ
ดึงควายมาด้านหน้าครับเอาละ สองจากจังหวัดไหนควายชื่ออะไรครับ
หมายเลขสองนะคะ หมายเลขสองนะคะเพชรเหมือนฝันค่ะจากชัยนาทค่ะ
หมายเลขสองเพชรเหมือนฝันจากลูกตัวไหนครับ
ชัยนาทอีกแล้ว
เพชรเหมือนฝันนะคะลูกพ่อเบิ้มพันล้านนะคะแม่ขวัญใจค่ะ แล้วก็
ไม่รู้ว่า
อีกเบอร์หนึ่งเบอร์หกนะคะ
ครับ
เบอร์หกมันนี่นะคะลูกพ่อเจ้าสันนะคะแล้วก็แม่ดาวซีพีจากชัยนาทเหมือนกันค่ะ
อ้าวชัยนาท
ชัยนาทมาชิงกันเลย
ชัยนาท
ชัยนาทครับ
รู้สึกว่าสองสามรุ่นเป็นชัยนาทเอาไปตลอดนะ
ครับ
รุ่นต่อไปไม่ให้ชัยนาทลงดีไหมเฮ้ย
<laughs>
เอาละ
มาเลย
ไม่รู้ชัยนาทอำเภออะไรครับเบอร์สองอำเภออะไร
เบอร์
วัดสิงห์
วัดสิงห์นะคะ
เบอร์หกซับ ซัพพยา อ่านว่าซัพพยากับวัดสิงห์ผมจะประกาศให้คุณหมอประกาศเป็นอำเภอแล้วกันนะรู้เลยแชมป์อยู่ที่ชัยนาทแน่นอนแต่ไม่รู้อยู่อำเภออะไร
วัดสิงห์ พยา
ดนตรีมา
<laughs> ไม่ขอเสียงเพลงมา
และแชมป์อยู่ที่จังหวัดชัยนาทแน่นอนอยู่ที่อำเภอ
พระยาหรือวัดสิงห์
อำเภอ อำเภอ
ซัพพยาครับผม
พยา
ดีใจด้วยกับทรัพยาครับ
ค่ะเบอร์หกนะคะเจ้ามันนี่ค่ะลูกพ่อเจ้าซันนะคะแม่ดาวซีพีค่ะจากอำเภอซับพยาจังหวัดชัยนาทค่ะ ส่วนลำดับที่สอง
เจ้าสันนี่พ่อก็อยู่ที่ขอนแก่น
อ๋อค่ะ
ปู่อยู่ที่ฉะเชิงเทราทวดตายไปแล้วอยู่ที่พิษณุโลก
ทองสุข
นะนี่คือต้นตระกูลเหล่าตัวนี้
ค่ะ แล้วก็ลำดับที่สองนะคะ
อันดับที่สอง
เพชรเหมือนฝันค่ะลูกพ่อเบิ้มพันล้านแม่ขวัญใจนะคะจากอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทค่ะ
ครับ ตัวนี้พ่ออยู่กาฬสินธุ์นะฮะ
ใครเนาะเป็นคนนำมาพัฒนา
ปู่ตายไปแล้ว อยู่กาฬสินธุ์เหมือนกัน
กาฬสินธุ์
นะฮะ ปู่เบิ้มกับเบิ้มพันล้านนะฮะ
ครับ